สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เพื่อนๆจำกันได้หรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสกันนะครับ เพื่อนๆคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ กรดเป็นสารชนิดหนึ่งในทางเคมี โดยทั่วไปแล้วหมายถึงสารชนิดใดก็ได้ที่สามารถละลายน้ำได้ และเกิดสารละลายที่มีค่า พี เอช น้อยกว่า เจ็ด กรดแบ่งเป็นสองประเภทคือ กรดอินทรีย์ หรือ Organic Acid เป็นกรดที่พบในสิ่งมีชีวิต กรดอนินทรีย์ Inorganic Acid เป็นกรดที่พบในสิ่งไม่มีชีวิต สมบัติของกรด หนึ่ง กรดมีธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เช่น กรดไฮโดรคลอริก กรดกำมะถันหรือกรดซัลฟิวริก กรดดินประสิวหรือกรดไนตริก สอง กรดมีรสเปรี้ยว แต่ไม่ควรชิม เพราะกรดบางชนิดเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต สาม กรดทำปฏิกิริยากับโลหะได้ แก๊สไฮโดรเจน ซึ่งเป็นแก๊สที่เบาติดไฟได้ สี่ กรดทำปฏิกิริยากับหินปูน ทำให้หินปูนกร่อน และเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีสมบัติทำให้น้ำปูนใสขุ่น ห้า เมื่อนำกรดมาทดสอบกับกระดาษลิตมัส จะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงครับ ตัวอย่างของกรดที่พบบ่อยได้แก่ กรดซิตริก ในน้ำมะนาว กรดแอซิตริก ในน้ำส้มสายชู กรดซัลฟิวริก จากกำมะถัน เป็นต้นครับ เบส คือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนออกมา เมื่อเบสทำปฏิกิริยากับกรดจะเกิดปฏิกิริยาสะเทินได้เกลือหรือได้เกลือกับน้ำ เมื่อเบสละลายน้ำจะได้สารละลายที่มีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด สมบัติของเบส หนึ่ง ทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียมไนเตรตจะให้แก๊สแอมโมเนียซึ่งจะมีกลิ่นฉุน สอง ทำปฏิกิริยากับน้ำมันพืชหรือไขมันได้สบู่ สาม ทำปฏิกิริยากับโลหะอลูมิเนียมได้แก๊สไฮโดรเจน สี่ มีสมบัติลื่นมือคล้ายสบู่ ห้า เบสบางชนิดมีสมบัติกัดกร่อนผิวหนังทำให้เกิดอาการระคายเคือง หก เมื่อนำเบสมาทดสอบกับกระดาษลิตมัสจะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ตัวอย่างสารที่เป็นเบสได้แก่ผงฟู แคลเซียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ เป็นต้น ปฏิกิริยาการสะเทินหมายถึงปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสซึ่งเข้าทำปฏิกิริยาพอดีกันได้สารผลิตภัณฑ์คือเกลือและน้ำ เมื่อกรดทำปฏิกิริยากับเบสจะทำให้ได้เกลือและน้ำตัวอย่างเช่นเมื่อเราใส่สารโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มี Unilever Cell Indicator บรรจุอยู่อย่างช้าๆจนสารละลายมีสภาพเป็นกลาง พี เอช เป็นเจ็ดผลที่เกิดขึ้นจะได้เกลือดังสมการ ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสแบ่งออกได้ตามชนิดของปฏิกิริยาดังนี้ครับปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสแก่ปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อนปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสแก่ปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อน ปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่เช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่ไฮโดรคลอริกกับเบสแก่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ได้เกลือและโพแทสเซียมคลอไรด์และน้ำ ปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อนเช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่ไฮโดรคลอริกกับเบสอ่อนแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ได้เกลือแอมโมเนียมคลอไรด์และน้ำ ปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสแก่เช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดแอซิติกและเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เกลือโซเดียมแอซิเตตหรือ ซี เอช ที ซี โอ โอ เอ็น เอ และน้ำ ปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อนเช่นปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรเจนไซยาไนด์กับเบสแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ได้เกลือแอมโมเนียมไซยาไนด์และน้ำ ปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสเหล่านี้จะทำให้สารละลายที่ได้แสดงสมบัติเป็นกรดเบส หรือกลางได้ซึ่งพิจารณาได้เป็นสองกรณี หนึ่ง ในกรณีกรดและเบสทำปฏิกิริยากันแล้วมีกรดหรือเบสเหลืออยู่ถ้ามีกรดเหลืออยู่สารละลายแสดงสมบัติเป็นกรดถ้ามีเบสเหลืออยู่สารละลายก็จะแสดงสมบัติเป็นเบส สอง ถ้ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากันหมดพอดีได้เกลือกับน้ำ สารละลายของเกลือที่ได้จากปฏิกิริยาจะแสดงสมบัติเป็นกรดเบสหรือกลางขึ้นอยู่กับชนิดของเกลือนั้นว่ามาจากกรดและเบสประเภทใดทั้งนี้เพราะเกลือแต่ละชนิดจะเกิดการแตกตัวและทำปฏิกิริยากับน้ำเรียกว่าไฮโดรไลซิสซึ่งจะทำให้สารละลายแสดงสมบัติกรดและเบสต่างกันเพื่อนๆครับเหมือนพี่ยูเรนัสจะมีความรู้อะไรดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นไปพบกับพี่ยูเรนัสกันเลยครับ สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ น้องๆ ทราบกันไหมครับว่าประโยชน์ของปฏิกิริยาสะเทินนั้นมันคืออะไร ประโยชน์ของปฏิกิริยาสะเทินก็ได้แก่ เหล็กในของแมลงต่างๆ เช่น ผึ้งมด จะมีสมบัติเป็นกรด เมื่อถูกแมลงพวกนี้ต่อย ให้ใช้เบสอ่อนๆ หรือผงฟูซึ่งมีสมบัติเป็นเบส เช็ดบริเวณที่ถูกแมลงต่อย เมื่อรับประทานอาหารมากๆ กรดเกลือในกระเพาะอาหาร ซึ่งเป็นน้ำย่อยจะหลั่งออกมาทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ สามารถลดความเป็นกรดได้โดยรับประทานยาลดกรด ซึ่งมีสมบัติเป็นเบส ดินที่มีสภาพเป็นกรดจะปลูกพืชไม่ได้ ต้องใส่ปูนขาวซึ่งเป็นเบสเพื่อลดความเป็นกรด ตัวอย่างอื่นๆที่เป็นเกลือเช่นคอปเปอร์ซัลเฟต และแคลเซียมคาร์บอเนต โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงเป็นสารที่นำมาใช้ในการปรุงอาหาร ส่วนแอมโมเนียไนเตรตเป็นเกลือที่ผลิตเป็นปุ๋ยเคมีสำหรับเป็นอาหารพืช
สารละลายไฮโดรคลอริกหรือกรดเกลือ ชามกระเบื้อง สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลม
เรามาเริ่มขั้นตอนการทดลองขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือ ตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริก สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในบีกเกอร์ค่ะ จากนั้นก็ตวงสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ใส่ลงในบีกเกอร์เดียวกัน แล้วนำสารผสมระหว่างสารละลายกรดไฮโดรคลอริกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มาเทใส่ชามระเหยค่ะ ต่อมาให้นำชามระเหยตั้งบนตะแกรงแล้วจุดตะเกียงแอลกอฮอล์ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลการทดลองค่ะ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองนี้สามารถสรุปได้ว่าปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดกับเบสทำให้เกิดเกลือกับน้ำค่ะ
เรียนเนื้อหาและทำกิจกรรมการทดลองกันไปครบถ้วนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการสรุปความรู้แล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ กรดเป็นสารชนิดหนึ่งในทางเคมีที่สามารถละลายน้ำได้ และเกิดสารละลายที่มีค่า พี เอช น้อยกว่า เจ็ด กรดแบ่งเป็นสองประเภทคือ กรดอินทรีย์ กรดอนินทรีย์ เบสเป็นสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนหรือ โอ เอช ออกมา เมื่อเบสละลายน้ำจะได้สารละลายที่มีค่า พี เอช มากกว่า เจ็ด ปฏิกิริยาการสะเทินคือ ปฏิกิริยาระหว่างกรดและเบสซึ่งเข้าทำปฏิกิริยาพอดีกันได้สารผลิตภัณฑ์คือเกลือและน้ำ